นิสัยใช้เงินเก่งแก้ด้วยวิธีนี้ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะสำหรับคนที่รู้สึกว่ามีเงินเดือนออกมาแล้วต้องใช้ทำยังไงให้เราใช้เงินได้น้อยลงหรืออย่างน้อยอาจใช้ได้ช้าลงนะหมอทีมบอกเลยว่าวิธีการที่ดีที่สุดข้อที่หนึ่งคือไม่ใช้บัตรเครดิตหลายคนบอกว่าบัตรเครดิตมันมีคะแนนแต่หมอทีมบอกเลยว่าจิตวิทยาคนส่วนใหญ่คือเวลามีบัตรเครดิตรู้สึกว่าตัวเองมีเครดิตแล้วตัวเองเนี่ยมีอนาคตที่สามารถผ่อนได้นะครับแต่หลายคนอาจจะผ่านช่วง Covid มารู้ว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะถูก lay off ได้ทุกเมื่อบางครั้งเราอาจจะถูกปลดเราอาจจะถูกลดเงินเดือนหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทำให้เรารู้ว่าการใช้เงินอนาคตมันมีความเสี่ยงอย่างนั้นข้อหนึ่งสำคัญมากเลยคืออย่าใช้บัตรเครดิตนะครับอันที่สองก็คือเราลองเก็บเงินสักก้อนหนึ่งซื้อกระเป๋าที่คู่ควรกับฐานะในอนาคตบางคนบอกว่าทำไมต้องซื้อกระเป๋าแพงไม่ใช่ซื้อกระเป๋าแพงนะครับซื้อกระเป๋าที่คู่ควรสมมุติว่าเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้ประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านบาทต่อเดือนดังนั้นเอ๊ะแล้วเราสมควรจะต้องใช้กระเป๋าอะไรดีนะครับอย่างเช่นที่บ้านหมอทีมเนี่ยหมอทีมชอบแบรนด์โค้ชนะครับดังนั้นที่บ้านหมอทีมจะใช้แบรนด์โค้ชหมดเลยนะแล้วเวลาเราซื้อเนี่ยเราก็จะซื้อรุ่นที่เราอยากได้นะครับหมอทีมจะเลือกกระเป๋าแบบนี้เลือกกระเป๋าที่ใส่เงินในจำนวนที่อนาคตเราอยากใส่หมอทีมจะกดเงินมาใส่กระเป๋าไว้ประมาณ สองหมื่น บาทเสมอแล้วเนื่องจากเงิน สองหมื่น บาทมันเป็นปึกค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเราจะใช้กระเป๋าแบบยาวเพราะถ้ากระเป๋าแบบพับเนี่ยมันจะไม่สามารถเก็บเงิน สองหมื่น ได้แล้วในกระเป๋าเราก็จะเน้นว่าข้างในกระเป๋าเนี่ยเราจะพยายามที่จะไม่มีบัตรแบบนี้ไม่มีเศษไม่มีสลิปไม่มีเหรียญเด็ดขาดให้แยกออกไปอีกถุงหนึ่งหรือแยกออกไปอีกส่วนหนึ่งเลยเพื่อให้กระเป๋าเนี่ยมันดูสบายมันสามารถเก็บเงินได้สบายๆเงินก็แปลกนะครับทางจิตวิทยาของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคยพูดไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งบอกว่าถ้าเงินรู้สึกอึดอัดมันจะไม่อยากอยู่ในกระเป๋าดังนั้นใครอยากเก็บเงินเก่งๆก็ลองเปลี่ยนกระเป๋าดูแล้วก็ทำเหมือนมันมีชีวิตจำคำนี้ไว้นะครับข้อสามคือทำเหมือนเงินมีชีวิตทำเหมือนเอ๊ะถ้าเกิดว่าเงินเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นแบงค์ใหม่ดีไหมอ่ะทุกครั้งที่พอเงินเดือนออกปุ๊บเอาเงินไปเข้าใส่ตู้แล้วก็ไปขอเบิกเป็นเงินสดที่ดูแบงค์ดูใหม่หน่อยมันอาจจะไม่ได้ใหม่ทุกครั้งเนาะแต่อย่างน้อยคือให้มันใหม่ที่สุดเท่าที่เรารู้สึกว่าเงินเนี่ยมันน่าจะมีความสุขแล้วเวลาใส่เข้าไปเนี่ยเอากระดาษออกทั้งหมดไอ้กระดาษพวกนี้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะเอาออกมาไว้ข้างนอกหรือว่าแยกออกจากกระเป๋าเลยเพื่อเวลามองเข้าไปเนี่ยเฮ้ยเงินมันอยู่สบายอ่ะมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พยายามอย่ายัดบัตรเข้าไปในนี้นะหมอทีมจะมีบัตรเครดิตที่ใช้ประจำอยู่หนึ่งบัตรทำไมถึงใช้เพราะว่าบัตรใบนี้หมอทีมจะต้องซื้อสินค้าอย่างเช่นโบท็อกจ่ายครั้งหนึ่งประมาณ หนึ่งแสน หมอทีมก็เลยใช้วิธีการพกบัตรเครดิตแต่อย่างที่บอกครับคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำธุรกิจแล้วต้องรูดเงินเป็นแสนบาทต่อหนึ่งครั้งดังนั้นบัตรเครดิตจึงไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่หมอทีมมีคือเขาเรียกว่าบัตรเดบิตที่เอาไว้สำหรับกดรูดเงินหมอทีมจะมีแค่บัตรแค่สองใบเท่านั้นหลักๆก็พอแล้วนะครับแต่สำหรับใครก็ตามที่ไม่อยากใช้เงินในบัตรเครดิตเลยนะครับไม่อยากแบบไปผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องพกบัตรเครดิตแล้วพกเฉพาะบัตรเดบิตอย่างเดียวแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อ เทคนิคแค่นี้ง่ายๆ มันทำให้เงินอยู่ในกระเป๋าเรานานขึ้น ใครก็ตามอยากดูว่ากระเป๋าแบรนด์ที่ผมกับแฟนเนี่ยนะครับใช้กันอยู่ประจำเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับโหส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสะสมเลยก็พิมพ์คำว่ากระเป๋า แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ Facebook จะส่งลิงก์ให้ไปเพจที่ชื่อว่า Code by Christmas เป็นเพจของแฟนหมอทีมเองที่แบ่งปันเกี่ยวกับกระเป๋าสวยๆ ก็ไปดูเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่ากระเป๋าพวกนี้เอาไว้สำหรับแบ่งปันเพื่อนๆในเพจเท่านั้นไม่ได้เอาไว้สำหรับขายนะครับ ไว้สำหรับแบ่งปันนะครับในราคาที่ถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้าที่เราไม่ได้เตรียมมาเพื่อเขาเรียกว่าสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำไม่ใช่ เราอยากให้เพื่อนๆที่เป็นฐานแฟนหมอทีม เป็นเพื่อนๆหมอทีมเนี่ยเขาได้ใช้สินค้าในราคาที่ย่อมเยาวกว่านะครับเมื่อเทียบกับท้องตลาดก็เท่านั้นเองครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียเจ๋งๆ ในการปรับ mindset ต่างๆนะครับ เจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีขออวยพรให้ทุกคนมีเงินเก็บเยอะๆ เป็นล้านเป็น สิบ ล้านในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ สวัสดีครับ